ไม่รู้ว่าภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจน แต่ถ้ามาหอแว่นชัดแน่
ซึ่งวันนี้ BVAX Master ของเมย์ก็คือพี่หญิงนั่นเองนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตาเลย
ตรวจวัดสายตาละเอียดมากแถมพี่หญิงใจดีเป็นกันเองนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย
ผลตรวจออกมาคือสายตาเมย์เพิ่มขึ้นเยอะมาก
แถมเอียงเพิ่มขึ้นอีกด้วย แต่ไม่มีอะไรเครียดไปกว่า เลือกกรอบแว่นของแบรนด์อะไรดีเพราะมีแต่แว่นสวยๆทันสมัยดีไซน์เลิศทั้งนั้นจากพี่หญิงเรายังมีพี่แน็กช่วยดูแลอีกคนด้วยนะคะ
นอก
และหอแว่นนะคะก็ยังมี BVAX Warranty บริการวัดสายตาล้างแว่น และปรับดัดแว่นให้ด้วยนะ บริการฟรีสามารถเข้าไปใช้ทุกสาขา โดยไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าหอแว่นก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้ลองแล้วลองอีก ลองจนเกรงใจพี่ๆเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วว่าเลือกเป็นแบรนด์ S7 ของเกาหลี ชอบดีไซน์แล้วก็ความบางเบานะคะ ใส่สบายไม่ปวดหัว
เลนส์ที่เมย์เลือกจะเป็นเลนส์รุ่นบางพิเศษนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติบล็อกแสงสีฟ้าค่ะ หากลองใส่แล้วเนี่ยไม่สบายตาสามารถนำมาแก้ไขหรือเปลี่ยนเลนส์ฟรีภายใน 1 ปีได้ด้วยนะ
แอบบอกว่าเลนส์เก่าของเราสามารถนำมาเป็นส่วนลดตัดเลนส์ใหม่ที่หอแว่นลด 25% ลืมแวะมาหาพี่หญิงกับพี่แน็กที่หอแว่นสาขาบิ๊กซีสุขาภิบาล3นะ
อย่าลืม